ประกอบจานจ่าย Mazda 323 เครื่อง BP พร้อมบอกตำแหน่งชิ้นส่วนที่ จะต้องวางลงในกรณีที่ เวลาถอดแล้ว ลืมหรือไม่ได้มาร์กตำแหน่งไว้ มาดูกัน ตัวนี้เป็นตัวช่วยจุดระเบิด ที่อยู่ในจานจ่ายของตัวเนี้ยมันเป็นแบบรุ่น 6 พิน ก่อนอื่นมาดูตำแหน่ง mark ที่ตัวที่เราจะไปเสียบเข้ากับเพลาลิ้นก่อน ให้สังเกตจะมีร่องบากตรงนี้นะ แล้วก็จะมีร่องบากตรงนี้ ให้สังเกตว่า มันจะตรงกับ มันจะเยื้องๆกับ เยื้องๆกับ อะไรนะ เยื้องๆกับเดี๋ยวจะลากให้ดูนะปึ๊บเยื้องเยื้องเยื้องลงมาเยื้องลงมา เยื้องลงมาตำแหน่งอย่างนี้นะ โอเค น่าจะเข้าใจเนาะเห็นรูป นี่นะจุดตำแหน่งมันจะเยื้องๆอย่างนี้เห็นรอยบากนี้ไหม นี่นะมันจะเยื้องลงมาตำแหน่งนี้ ดูรอยบากของ รองบากของไอ้นี่ โอเคจากนี้จุดหนึ่ง ต่อไปวางคอยลงไปนะ ตำแหน่งเขาจะมี น็อตเขาจะเยื้องศูนย์ให้เราก็วางลงไปหาตำแหน่งอันนี้วางให้ดูก่อน ตำแหน่งเขาจะมีเว้าให้สำหรับแกนคอยตรงนี้ แต่ก่อนจะขันน็อต จะต้องทา กาวก่อนเพราะตรงเนี้ยเขาไม่มีประเก็น เขาใช้เป็นกาวทาเอาเดี๋ยวทากาวก่อนนะ เสียงรถวิ่งผ่าน ทากาวเสร็จแล้วก็วางลงไป ตำแหน่งเว้าตรงนี้ให้เต็งอยู่ตำแหน่งแกนนี้ วางลงไป โอเคแล้วก็ไขน็อต ต่อไปวางตัวช่วยจุดระเบิดหรือว่า power transistor ก็ต้อง ทากาว ก่อนวางเพราะว่าเขาก็ไม่มีประเก็นมาให้ ในรุ่นนี้ก็ต้องทากาวตรงบริเวณพวกนี้ที่ทำให้ดู โอเคเดี๋ยวทากาวก่อน ทากาวเสร็จแล้วก็วางลงไปตำแหน่งเขาจะเป็นตำแหน่งล็อกของเขาเองแล้วก็ดูแค่ เนี่ยไอ้ขั้วสายไฟขั้วเนี้ยมันจะต้องเสียบตรงรูนี้แค่นั้นเองเดี๋ยววางไป ต่อไปวางบูชรองแผ่นตัดสัญญาณแผ่นโรเตอร์วางลงไป ต่อไปเป็นโรเตอร์ตัดสัญญาณ แล้วก็จุดสังเกต ตัวเล็กที่วางก่อนเนี่ยจะมีจุดๆอยู่อย่างนี้ จุดนูนขึ้นมา เราก็ขีดไว้อย่างนี้เลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้ mark ไว้ที่แรกที่จะบอกตำแหน่งให้ แล้วก็มันจะวางก่อนแผ่นนี้แล้วเราจะ หาจุดวางที่ตรงรุ่นของเขาได้ยังไงให้สังเกตตรงนี้นะครับ รอยบาก ล็อกเนี่ย จะวางที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ผมขีดไว้เนี่ย ดูองศาเอานะ ให้ดูนี่องศาเนี้ยแล้วก็จะวางจุดหมุดอันเล็กอะให้ตรงกับตำแหน่งนี้ หมุดตัวเนี้ย นะ เรา ดูจะเห็นไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมจะวางให้ดู ก่อน นี่พอวางเข้าไปหมุดมาหมุดแผ่นล่างอ่ะมันจะมาตรงตัวนี้ องศาดูองศานะเพราะว่ามันบอกยาก องศาจะรูนี้ เข้าใจเนาะ โอเควางลงไป ก็จะได้องศาแบบนี้ เห็นไหมจะรอยบากนี้แล้วก็เยื้องลงมามุมองศานี้ นะทั้งบนทั้งล่างไอตัวจุดแผ่นเล็กอันล่าง แล้วก็ หัวเสียบโรเตอร์ วางลงไปเขาจะมี ร่องบากของเขา แล้วก็ไขน็อต แล้วก็ยึด ไขน็อตให้แน่น โอเค เอาละแน่นแล้ว แล้วก็ตามด้วยฝาครอบโรเตอร์ ใส่ลงไปเขาจะมีร่องมีตำแหน่งของเขาอยู่ แล้วก็โรเตอร์ ทีนี้ <laughs> มันมุมมันเกือบเท่ากันหมดเลยเนี่ย มันจะยัดได้มุมเดียวนะเวลาวางอ่ะ ให้สังเกตว่ามันจะค่อยๆดันลงไปในตำแหน่งของเขา มันจะได้พอดีมันจะมีมุมหนึ่ง มุมเดียวแหละที่ว่าวางง่ายที่สุดแต่ว่าจะสังเกตได้จากตรงนี้เท่าที่ผมสังเกตนะ ให้ จำร่องบากของแกน โรเตอร์ได้ไหมที่ว่าเราก่อนใส่เนี่ยมันจะมีร่องบากอยู่ให้ เอาไอ้ตัวเนี้ย วางในตำแหน่งของที่เป็นร่องบากอ่ะ หรือคือเขาจะวางง่ายอยู่ในตำแหน่งเขาตำแหน่งหนึ่งอ่ะแทบไม่ต้องออกแรงกดเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ ใส่ คอนเดนเซอร์ที่เกาะอยู่ข้างๆ ตำแหน่งนี้เกาะไฟคอนเดนเซอร์กันเสียงรบกวน เสียบไป แล้วก็น็อตยึดเขาจะอยู่บริเวณไหนนะ ไหนนะไหนนะไหนนะ น็อตยึดน็อตยึด โอเค ยึดตรงนี้ นี่เลยใส่เข้าไป ไขน็อตที่แน่นตำแหน่งนี้ แล้วก็ฝาครอบ เขาจะมีตำแหน่งของเขาก่อนใส่ก็ ขูดคราบไอออกไซด์อะไรต่างๆตรงนี้ออกให้หมดก่อนแล้วก็ดูว่า ไอ แกนคาร์บอนตัวนี้ยังยาวพอไหม แล้วก็ดูสปริงข้างในนี้ว่าเป็นขี้เกลือไหมก็ดึงมาแล้วก็ขูดๆขัดๆก่อน ปิดลงไป ใส่น็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่กัน นะ แล้วก็เวลาใส่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าพวกไอ้ตัวนี้มันเป็นตำแหน่งเยื้องศูนย์กันมันจะเสียบได้ตำแหน่งเดียว โอเคครับขอบคุณครับ